สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่อีสานเขียวนะครับ เราก็ มาถึงเมื่อวานนะครับ ขี่รถมาจากสตูลก็ พารถ ลูกขี่ เบส125นะครับผมตอนนี้ก็ เรามาถึงอีสานเขียวเมื่อคืนนะครับผม นี่เราก็บรรยากาศ ได้เจอนะครับ เห็นไหม มีความสุขมากครับ ว่าเดี๋ยวเสร็จงานอีสานเขียวอีก3 วันเราก็เดินทางไปต่อที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็รอติดตามชมนะครับว่าผมไปไหนกันบ้างนะครับ ว่าบ่าวตาซาเล้งพิฆาต77 จังหวัดออนทัวร์นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ริมเขื่อนนะครับ เราก็มาถึงดูครับ เดินกันหลายหลายไร่นะครับผม โอ้ย คนเยอะมากครับ เดินกันไม่หมดครับ แต่ละวันก็ เห็นไหมแต่ละที่โอ้บรรยากาศนะครับ เราก็อยู่ตอนนี้เราอยู่หลังเวทีหนึ่งนะครับ เวทีหนึ่งก็อยู่ด้านนี้ครับ ตอนนี้ก็ เป็นบรรยากาศที่ สดชื่นนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นจังหวัด หนองบัวลำพูนะครับ หนองบัวลำพูนะครับ ที่นี่ก็คือจังหวัดภูเวียงอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ก็ ปีละครั้งนะครับ ปีละครั้ง มีอะไรดีๆเยอะครับให้มาเที่ยวกันได้นะครับ ดูบรรยากาศ ข้างด้านข้างหลังนะครับ เห็นไหม ผมก็มาได้มาเจอกับพี่มี่สุรินทร์นะครับผม เดี๋ยว นี่ก็จะมีร้านแบบ หลายๆร้านนะครับ เห็นไหมเสื้อผ้านะครับผมโอ้ บรรยากาศนะครับ มาหลากหลายที่ของ ทุกจังหวัดในประเทศไทยครับ นี่ก็ บริเวณผมจะพาไปดูบริเวณ หน้าเวทีหนึ่งนะครับ เวทีใหญ่ที่สุดนะครับ เวทีหนึ่งเพราะว่าโซนใต้จะอยู่เวทีสองนะครับโอ้ ตอนนี้คนก็เริ่มเต็มแล้ววันที่ นี้วันที่27นะครับ วันแรกของ อีสานเขียว ถ้าคุณจะ มาก็มาได้ครับ วันนี้ก็ได้เจอ ทีมงานหลากหลายนะครับผม นี่ก็ตัวเล็กนะครับ มาแต่ ชัยจังหวัดอะไรนะชัยภูมิเอ้ย อะไรนะ
น่านบอก
จังหวัดอะไรนะชัยนาทนะเอ้ยตัวเล็กนี่สุดยอดนะครับ มีแฟนสามนะครับผมสามคน พี่ก็มาจากชัยนาทนะครับผมเดี๋ยวมาขายของไหมพี่ ครับครับ โอเคครับ เห็นไหมคนก็มาแต่หลายจังหวัดพี่ครับมาจากจังหวัดเลยครับผม
โคราชครับพี่
โคราชโอ
ครับ
มาใกล้ๆครับผมมาจากจังหวัดสตูลโอเราได้เจอกันครับผม
โอเคสายเขียวครับ
สายเขียวครับผม
สายเขียวสายเขียว
โอเคครับโอเคก็มาเจอกับพี่มี่นะครับพี่มี่สุรินทร์พี่มี่อยู่ทีมอะไรนะ
โดเรมอนขับสุรินทร์ครับ
โดเรเมนกับสุรินทร์ตอนนั้นก็จัดงานนะครับผมตอนนี้ก็ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเนี่ย
ครับ
เวลาเรามาสุรินทร์เราก็ได้เจอกันไปสตูลก็ต้อนรับตลอดนะครับผมนี่ก็3-4
เจอกันตลอดครับเจอกันตลอด
ครั้ง 4 ครั้งนี้นะ
เป็นครั้งที่สี่ครับครั้งที่สี่ครับ
ครั้งที่ดีโอเคครับผมเดี๋ยวผมก็ จะกลับไปดูบริเวณงานนะครับครับผมโอเคครับพี่ครับ
โอเคครับ แล้ว
เดี๋ยวเจอกันครับผม นี่ก็เป็นร้านสักมาแต่สุรินทร์นะครับผม
มาจากพัทยา
ทำไม่ได้คนนี้
พัทยา
พี่หนุ่มนะครับผม
ครับ
เห็นว่าคิดถึงพี่บ่าวดีกว่าเดินอยู่นะครับ
เขายังไม่มาหาเลยครับ
เขายังไม่มาเดี๋ยวผมก็พามาหาที่นี่นะ
แต่ว่าผมยังไม่มีโอกาสเดินไปหาเขาเลย
อ๋อโอเคครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ
กำลังจัดร้านอยู่ครับยังไม่เสร็จครับ
นี่
ยังไม่ 100%
ร้านอะไรพี่วันนี้มาเพื่ออะไร
อันนี้ from พัทยาเลยนะครับ
วันนี้มาดูหมี
ดูมี <laughs> แต่ว่ามาที่งานเราก็มาหารายได้ครับเพื่อ
เป็นลายครับเป็นลาย
ใช่ครับเป็นการสักลายครับผมนี่ก็ดูบริการ
สักได้ครับ
บริเวณนะครับ
นี่จากพัทยาเลยนะ
จากพัทยานะครับผม ชื่อร้านอะไรพี่ที่อยู่ที่พัทยา
G3 Tattoo ครับ
ที่จำได้ตูฝากติดตามด้วยครับผม ครับผม บริเวณงานเราเข้ามาเราก็ต้องเจอกับซาเล้งนะครับมันจะมีซาเล้งอยู่20 บาทนะครับใครที่เข้ามาหน้างานก็นะครับ20 บาทเลย นะ ว่าคนที่มางานนี้เขาจะยังไงบ้างพอจอดรถเสร็จ
ครับ พอจอดเขาส่งเสร็จเขาจะขึ้นพวกสามล้อแล้วก็ คนละ20 บาท
อ๋อ20 บาทแต่เราขนของให้เขาด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับก็ขนของให้ด้วย
มาถึงหน้างานแล้วก็
ครับมาถึงหน้างาน
อ๋อโอเคครับ ครับขอบคุณมากครับพี่ครับครับ
ครับ
นี่ครับบริเวณงานเห็นไหม จะมียูทูบเบอร์และคนดังๆมากมายนะครับจะมีสามล้อแบบนี้ส่งเราภายในงานนะครับผม แต่ละที่ก็จะมีใครที่มาขายของขายสินค้านะครับก็ได้นะครับ ยอดมาก เห็นไหม พี่เขานี่มีรายได้ส่วนตัวนะครับวันนี้ก็มีรายได้ส่วนตัว พี่อยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่สมุทรปราการครับ
อ๋อสมุทรปราการวันนี้มาอีสานเขียวเรามาขายของด้วยนะครับ
ใช่มาขายของ
ครับ
ฝากร้านหน่อย
ครับแม็กฟ้าร้านอะไรพี่
Make for you ฮะหน้าร้านอยู่ตึกแดงครับจตุจักรครับ
อ๋ออยู่ตึกแดงครับขอบคุณมากพี่
ครับพี่สวัสดีครับผู้อีสานเป็นไง
ครับผมโอเคครับ ครับผม
ครับ
เราก็ได้เจอบรรยากาศแบบนี้นะครับเห็นไหมสาวๆสวยๆเยอะมาจากไหนครับผม
มาจากร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดเห็นไหมร้อยเอ็ดมาขอบคุณครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศของแต่ละที่นะครับ นี่ก็ผมจะให้ดูนะครับเห็นไหมจะมี โทษครับ จะมี ยานอฟโล11นะครับผมแล้วก็มีเวทีวันนี้วันแรกนะครับเรามาเจอกันเนี่ยนะ เวทีอีสานเขียวนะครับแล้วก็ ทั้งเขื่อนนะครับบริเวณเขื่อนทั้งหมดนะครับเห็นไหม ตรงนี้จะเป็นลานกว้างเพื่อการให้สังสรรค์การเต้นการอะไรครับผมโอเคครับ เราไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง เห็นไหมข้างหลังบรรยากาศครับจะมีเป็นเขื่อนนะครับผม เนี่ย ฝั่งนู้นเราก็ เห็นบรรยากาศ หนองบัวลำพูครับผมมา อีสานเขียวปีนี้เราก็มีความประทับใจบ้างนะครับเพราะว่าอยากจะรู้ น้องครับอยากถามหน่อยว่ามาจากจังหวัดอะไรครับผม
อุดรค่ะ
นี่เห็นไหมอุดรมาทั่วประเทศใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งานนี้ ครับผม ก็ฝากติดตามในเพจด้วยครับผม <laughs> ครับ มีความสุขครับมีความสุขบ่าวตาเที่ยว ซาเล้งสามล้อพิฆาต77จังหวัดออนทัวร์เราก็มาถึงที่นี่อย่างปลอดภัยครับผมโดยที่ตอนนี้ก็เราก็มา2คนครับผมมา2คนกับ บัวบานคัดสิงห์นะครับน้องเจมส์ก็คือ ผมอยากจะพาน้องเจมส์เที่ยวนะครับเที่ยวแม่ฮ่องสอนด้วยครับหลังจากอันนี้ก็ไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนกัน นี่เห็นไหม คนมาแต่ไกลๆนะครับก็มาถึงนี่ มาจากจังหวัดไหนบ้างครับผม
มาจากนนทบุรีครับ
ลพบุรีอ๋อ
นนทบุรี
นนท์ใช่ไหม
นนท์ครับ
แม่น้ำนนท์ครับ <laughs> ครับผม นี่ครับบรรยากาศส่วนหนึ่งของที่ นี่นะครับได้ชมวิวได้ลิ้มรสบรรยากาศต่างๆนะครับผมเห็นไหม สวยไหมครับผมงานครั้งนี้เป็นครั้งที่9ของอีสานเขียวนะครับเราก็มาได้ชมนี่ก็ จะมีน้องๆก็มาแต่ต่างจังหวัดก็มีรถสามล้อมานะครับสามล้อมาแล้วก็ มาได้ มาวางของวางอะไรแล้วก็น้องก็จะไปกางเต็นท์นะครับกางเต็นท์ที่ต่างๆก็นี่บริเวณนะครับ มาแต่จังหวัดอะไรครับผม
จากน่านครับ
จังหวัด
น่านครับ
น่านนะครับโอ้เพราะว่าไม่กี่วันพอเสร็จอันนี้เราก็ไปเที่ยวน่านแล้วก็แม่สายแม่ฮ่องสอนนะครับผมคอยติดตามว่า ชาวน่านอยู่ในเมืองนี้ครับ
อยู่ในตัวเมืองสารแล้วครับ
อ๋อเมืองตอนนี้ผมก็
เมืองสารเลย อำเภอแรกเลย
ครับ พี่ก็จะไปเที่ยวที่ บ่อเกลือด้วยไม่กี่วัน
สะพาน
พารถ ไล่ๆมา <laughs> ก็โอเคครับผมขอบคุณมากครับครับ นี่บอวิเลนานก็มีศิลปินมา นี่มีคนดูแล้วครับมีคนดูแล้ว <laughs> สุดยอดครับสุดยอด
มาจากเมียนมาครับเมียนมา
อ๋อ
ไอ
จังหวัด
อยู่กับผมเมียนมา
อ๋อเมียนมาเนี่ยโอเค
จอแลนด์
ครับ
จอแลนด์
อะไรครับ
จอแลนด์จอแลนด์
จอร์แดนโอเคโอเคโอ้เย่ ครับ นี่ก็ภายในกลางเวลากลางวันนะครับเราก็มีศิลปินมา บรรเลงให้ ฟังโดย การที่เรามาเที่ยวกันก็มาปลดปล่อยนะครับมาปลดปล่อยภายในเวลา3วันนี้ก็คือ27 28 29นะครับ มาได้ครับ นะครับน่าอยู่วงอะไรครับ
ยังไม่ได้ตั้งครับ
อ๋อยังไม่มีตั้งแต่ว่าเรามีเสียงดนตรีนะได้บรรเลงให้คนฟังครับผม โอเคพี่โอเคครับผม
อันนู้นมาอย่างไหนไม่รู้เลยนะ อะไร
นี่จุดนี้เป็นจุด ห้ามผ่านนะห้ามรถผ่านหรือว่าเราต้อง หรือว่าเป็น บริเวณถนนคนเดินหรือว่าของกินนะครับ ของกินหมดเลย บรรยากาศครับบรรยากาศข้างๆเราก็เจอนะครับเจอบรรยากาศไหม บรรยากาศมากโอ้ยสวยไหมสวยไหม น่าจะสวยดี ที่นี่กว้างใหญ่มากครับกว้างใหญ่มาก ก็รีบมานะครับรีบมานี่ก็เป็นบรรยากาศ มานั่งเป็นวงนะครับว่าไง มีความสุขครับมีความสุขมากมานี่ ทุกคนต้องมีนั่งเป็นวงนะ ตอนนี้เราอยู่หาดสวรรค์นะครับโอ้ยสาวๆสวยๆเยอะๆ ถ้าคุณมาคุณจะประทับใจแน่ๆครับผม มาได้นะครับ เวทีฝั่งนี้ เวทีใหญ่นะครับเวทีใหญ่เวทีสองจะอยู่ ในโซน ก็คือฝั่งภาคใต้ก็อยู่ในโซน ฝั่งนี้ครับเวทีสองเราก็ได้ไป ทำให้เจอนะครับเดี๋ยวโอ้ยเห็นไหม บรรยากาศหลากหลายนะครับหลากหลาย จะมีเขื่อนอยู่ด้านหลังนะครับเขื่อนบริเวณนั้นอยู่ด้านหลังนะครับ สวยมากสวยมาก อันนี้เป็นเต็นท์อินเดียนนะครับเต็นท์อินเดียนลานถ่ายรูป ลานขายของครับ เนี่ย น่าจะมีความสุขมากๆครับ ตอนนี้ก็จะมีลานม้านะครับ เนี่ย ให้คาวบอยมาเที่ยวนะครับ นี่พี่สาว นี่
อินเดียแดง
อินเดียแดง
ไอนะ
มาถ่ายรูปได้ใช่ไหม
ถ่ายรูปได้ค่ะ
มัน เป็น
แวะมาเที่ยวบ้านอินเดียแดงของเรานะคะ มาถ่ายรูปมาขี่ม้ามาเดินซื้อของมาฟังเพลง มาสนุกกัน1 ปีมีครั้งเดียวเท่านั้น
ครับ
ถ้าว่างๆก็เชิญเข้ามาเลยนะคะ
ครับ
แล้วเจอกันค่ะ
ครับ มีบริการให้ขี่ม้า ขี่ม้า ราคากี่บาทครับผม
20 บาทค่ะ
20 บาท อยู่บริเวณหน้างานเลยครับหน้าเวทีนะครับ20 บาทราคาถูกมากครับ 20บาทมากันได้นะครับผม
แวะเวียนกันเข้ามาได้เลยนะครับกับเดอะสตาร์
อีสานเขียวปีละครั้งนะปีละครั้ง จัดมาครับจัดมา
ยินดีนำม้ามาให้ท่านขี่ท่านถ่ายรูปได้นะครับ
เห็นไหม ตอนนี้ก็ มีไหม เห็นไหมครับ
แวะเวียนกันเข้ามาได้เลยนะครับมาเยี่ยมมาชมฟาร์มของเรานะครับกับเดอะสตาเลียนไทยแลนด์นะครับ
เห็นไหม เป็นไฟเป็นอะไรครับผม สตาเลียนไทยแลนด์นะครับผม นี่พี่
แวะเวียนมาเยี่ยมมาชมกันได้เลยนะครับเรายกม้ามาให้ท่านทั้งคอกเลยนะครับ
เยอะ
ยินดีนำเสนอนะครับบางส่วนนำขึ้นมาจาก เพชรบุรีเลยนะครับ
เรา
เพื่อไม่ให้ท่านผิดหวังในงานอีสานเขียวที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะครับ ยินดีแวะเวียนกันเข้ามาได้เลยนะครับกับเดอะสตาเลียนไทยแลนด์นะครับเย็นย่ำค่ำนี้อย่าลืมอย่าพลาดนะครับมีดนตรีสดบรรเลงให้ท่านฟังนะครับกับคาวบอยชนเผ่านะครับ โค้งสามเลยนะครับ
สเกลไทยแลนด์ครับสเกลไทยแลนด์ บรรยากาศ โอ้คนเยอะมากครับคนเยอะมากจัดมาครับจัดมา
มาเยี่ยมมาชมฟาร์มของเราได้
เนี่ยบรรยากาศ สวยครับ ตรงนี้จุดที่ขายของนะครับ ผ่านบรรยากาศตรงนี้ไปนะครับเห็นไหม มีความสุขที่สุดในโลกครับ จะได้เอาครอบครัวมาเอาแฟนมาเอาเพื่อนมาครับ เราจะได้ช่วย ทำชีวิตตัวเองให้มีความสุขนะครับผม อย่า ร้องไห้อย่าเสียน้ำตาให้ใครนะ ขายของ บรรยากาศ ที่ น่ามาเที่ยวนะครับประทับใจมากๆ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณอินเดียนนะครับแล้วก็ มีจุดบริการห้องน้ำนะครับ ถ้าสมมติเราใส่แบบนี้มา60 บาทนะครับ60 บาทเหมาได้3 วันนะครับจะเยี่ยวกี่ครั้งก็ได้ครับผม จะเข้าห้องน้ำกี่ครั้งก็ได้ อยู่บริเวณนั้นนะ ประชา จะพามา ชวนดูนะครับ นี่เรือไหมเรือ แหม นี่จะมีเต็นท์อะไรก็ บริเวณนะครับ หลากหลายตอนนี้ก็ คนทุกคนก็เริ่มจะเดินทางมาแล้ว นี่ก็ เดินกางเต็นท์นะครับ กางเต็นท์ นี่ครับมาจากจังหวัดอะไรครับ นครปฐมนี่จังหวัดนครปฐมก็มาถึงแล้ว ทุกจังหวัดนะครับในประเทศไทยมากันได้ครับผม ครับ ไหม มีความสุขชม ดูนะครับเขื่อน แล้วก็คือมานั่งแคมปิ้งกันที่เห็นไหม มีความสุขมากครับ ปีหน้าก็คือ <laughs> แบบมีความสุขเยอะๆครับ ครับ มีความสุขเรื่อยๆการเดินทางครั้งนี้ก็คือทุกคน ก็มาจากทุกสารทิศนะครับหัวใจเดียวกันนะครับผมเห็นไหมได้ชมน้ำ ท้ายทะเลนะครับ แต่ว่าเป็นเขื่อนนะครับ จะมีคือเห็นไหม จะมีนาลานนั่งเล่นจิบเบียร์เบาๆพาแฟนมานั่งเล่นแล้วก็เป็นบรรยากาศหนึ่งนะครับ ดู มีคลื่นเล็กๆนะครับมีคลื่นเล็กๆ เอ๊ะน้องตัวเล็กก็ยังมาเลย พี่ก็เป็นครอบครัวนะเลย <laughs> พี่มาแต่จังหวัดไหนครับ
มาจากสตูลครับ
สตูลครับโอ้สุดยอดครับสุดยอด เพราะผมจังหวัดสตูลเหมือนกันครับ <laughs> กินลมชมวิวนะครับ สถานที่ นี้มีความสุขมากๆคุณจะมาแต่จังหวัดไหนไหม สตูลก็ยังมาครับผมขนาดไม่ใช่ผมเลย บรรยากาศที่สวยสดงาม นี่ทีมนี้ไหม มีความสุขกัน สุดยอดนะครับดู กิน ริม ถ้าคุณมาคงสุด จัดประหลัดบอกนะครับ ตรงอีสานเขียวก็ยังมาครับตรงอีสานเขียวครับ เนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็มา มีความสุขครับ แต่ละคนแต่ละที่แต่ละหมู่บ้านแต่บ้านก็คือ จนมาถึงวันนี้ มีความสุขมากครับ เรียกว่าบริเวณหาดนั้นหาด แต่ผมบอกเลยว่าเราเดิน ได้ไม่ทั่ว เหนื่อยมากเหนื่อยมาก ตอนนี้ก็คือ รถ มีรถมอเตอร์ไซค์ก็ต้องจอดนอกนะครับ จอดนอกทุกคันครับทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ต้องจอดนอก ใครที่เข้ามา เอาแต่ตัวกับหัวใจมาอย่างเดียวครับขนของด้วยครับขนของ มีชาร้อนๆครับ ยามเช้ายามเที่ยงยามเย็นครับผม ตรงนี้จะเป็นอะไรอีกอ๋อ ตัวนี้เป็นหน่วยกู้ภัยนะครับเผื่อ จะมีอะไรเกิดเหตุอะไรในทะเล ในเล่นะครับนึกว่าในเล่ นี่ดีนะครับที่รถ โฟก รถนี้เข้าได้ครับ ได้จอดกันเป็นวงนะ เวทีใหญ่ก็ จะเดินไปฝั่งนู้นครับเวทีเล็กเวที ลาน กิจกรรมห้องน้ำครับจะบอกหมดครับจะบอกหมด มูลนิธิของ มูลนิธิกู้ภัยคุณธรรมเล็ก ก็หนองเรือครับ จะช่วยบริการ นักท่องเที่ยวอยู่ ถ้าคุณมา คุณจะรู้ว่าประทับใจขนาดไหนนี่ พี่ๆก็เริ่มมานะครับนี่ก็เริ่มมากักกลางเต็นท์ใหม่นะครับผม สายเขียวชัวร์สายเขียวชัวร์ เขา ตอนนี้ผมก็ กำลังจะหลงนะครับ หลงเต็นท์ตัวเองนะ ว่าอยู่ฝั่งไหน เพราะว่ามันเยอะมากครับเยอะมาก น้องๆ เป็นซุ้มนะครับเป็นซุ้ม เป็นเพื่อนเป็นทีมเป็นงานนะครับ ก็จัดแต่ละทีมนะ มีความสุขมาก เดี๋ยวผมจะ พาไปเที่ยวครับ ถ้าคุณมาก็คือประทับใจชัวร์ประทับใจชัวร์ ครับผม ตอนนี้ก็เป็น ครัวโซนใต้ครับครัวโซนใต้ เห็นไหม นี่เป็นครัวโซนใต้ พี่ๆ
ครับ
ครับ จากใต้ครับจากใต้คันนี้จากใต้ครับผม นี่ฝากฮานปากพนังเฟสติวัลด้วยนะครับผม บัตรราคา200 บาทเดี๋ยวเดือนไหนคอยดูกันนะปีหน้า
สหายท่านใดนะคะที่
นี่เป็น โซนใต้ครับ
ยังไม่ได้ที่กางเต็นท์นะคะ สามารถไปกางได้ตรงหลังร้านค้าหรือว่า
นี่ใต้หมดครับตรงนี้สงขลาสงขลา
หลังเวทีเล็กและเวทีใหญ่ได้เลยนะคะ
นี่ของพี่บ่าวดีกว่าเดินครับ พี่บ่าวดีกว่าเดิน
หาเอาได้เลยนะเดินหาเอาได้เลย ตอนนี้ก็ยังเห็นมีตรงที่ว่างอยู่นะคะสามารถ
สหายคีรีเอฟปี้ด้านขวาน พี่ปิงครับพี่ปิง ดูแค่ครับ พี่เบาดีกว่าเดินครับผม แรกมังนั้น
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับอีสานเขียวครับย่าย่า
เยอะๆ ตอนนี้เรามาเจอนักร้องดังครับ บางซอครับผมบางซอ
หนาวเหลือเกิน
จากพัทลุงนะครับจากพัทลุง
ว่าใคร จะอยู่กับฉัน หวัง ให้เธอ กลับมาเหมือนดังเคย ยอม รับ ได้ทุกอย่าง
นาก็มากันนานแล้ว <laughs> ความสุขอยู่ที่เราสร้างนะครับผมความสุขที่เราสร้าง ประทับใจมากครับประทับใจ นี่ เห็นไหม สร้างกันสวยงามมากครับมากันหลายวันนะครับผม พี่ปิงก็มาจากปากพนังครับ รอเลยรอเลย <laughs> ตอนนี้ก็ หน้าสถานที่กางเต็นท์ผมก็ น้องๆก็มาเต็มแล้วครับ นี่มาเรื่อยๆแบบเรื่อยๆต่างจังหวัดน่าจะเป็นอีสานนะครับผม แต่เราก็ประเทศไทยเหมือนกันนะครับ ชาวอีสานน่ารักทุกคนนะครับผมมาได้มาได้ เต็นท์นี้ก็คือ พี่เจมส์ครับจากนราธิวาสสุขิรินทร์ก็นั่น กำซุ้มนะครับ กำลังนอนอยู่
เอาได้เดี๋ยว
แต่ สุขิรินยอมเปแล้วไหมแมวซ้อน
ไม่ยอมที่สู้ตาย
ไม่ยอมนะครับ ตอนนี้สู้ตายสู้ๆเยอะ
ไม่อันนี้ปักเอาแรงก่อนเนี่ยมุ่งหน้าต่อแมวก่อน
ครับผมโอเคครับ เดี๋ยวไปดูของผมสุดท้ายครับ เล็กๆน้อยๆไม่มากมีเปลมี นี่ของผมนะครับ นี่ป้าย ตูนขอนแก่นแม่ฮ่องสอนนะครับผมตูนขอนแก่นแม่ฮ่องสอน นี่เป็นเต็นท์ผมนะวันนี้ก็เรามานอนตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเราก็ได้บรรยากาศ ได้ซุ้ม ตรงนี้ มานะดูมีหลังคาอะไรเรียบร้อยครับ สวยงามไหมครับผมมีเปลนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันแดดมันร้อนอยู่เราเลย กางเต็นท์ไม่ได้ ขอให้ ทุกคนมาอีสานเขียวโดยอย่างปลอดภัยครับผม ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามช่องสามล้อเที่ยว สามล้อเที่ยวแหลก เอ้ยตอนนี้ผมเปลี่ยนแล้วครับไม่ใช่สามล้อเที่ยวแหลกแล้วสามล้อซาเล้งพิฆาต77จังหวัดออนทัวร์ขอบคุณมากครับผม ไป